หลายคนอาจสงสัยว่า ความสุขของคนเราจริงๆแล้วมันคืออะไร ผมคิดว่าความตอบเหล่านั้น มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะครับ ว่าคุณเลือกที่จะมีความสุขแบบไหนอย่างไร แต่วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความสุขของเด็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่อยู่หมู่บ้านขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม
สวัสดีครับ ทีนี้เราจะมาดูความสุขของเด็กๆกัน ว่าเด็กๆเขามีความสุขกันยังไง ตามมาเลยครับ นี่ครับ เด็กๆ จะมาดูกันว่าเขามีความสุขในแบบเด็กๆของเขายังไงนะครับผม ครับ
ความสุขของหนูคือได้ไปกินขนม ความสุขของข่อยคือได้ไปเล่นน้ำ ความสุขของหนูคือได้วิ่งเล่น ความสุขของผม กินขนมครับ เล่นของเล่น
วันนี้จะพาพี่ไปทำอะไร
ไปเล่นน้ำครับน้ำ
ทางไหน
ทางบุญครับ
ไปทางไหนล่ะปะ
เลี้ยงเลยครับ
เด็กๆกลุ่มหนึ่ง เมื่อพวกเขา มีเวลาว่างจากหลังเลิกเรียน พวกเขาก็จะชักชวนกันไปเล่นน้ำในทุ่งนาครับผม โอ้โห ธรรมชาติจริงๆ
นี่แหละครับ ความสุขของเด็กไทย เด็กไทย โอ้ ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเอียดนะครับผม เราจะมาถามหาความสุขของที่นี่กันว่าเขามีความสุขในแบบของเขายังไงตามมาเลยครับ ความ ความสุขของความสุขของคุณครูที่นี่นี่คืออะไรครับผม
<coughs> ความสุขก็คือ ได้ สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา ให้ได้รับความรู้ ให้เป็นเด็กดี <coughs> เชื่อฟังครูบาอาจารย์พ่อแม่ แล้วก็นำความรู้นี้สามารถ ไปศึกษาต่อ แล้วก็ เน้นในด้านการประกอบอาชีพ มีความสุขของครูแล้วนะครับ
สำหรับพวกเขาเหล่านี้แล้ว ความสุขของพวกเขาไม่ต้องไปหาไกล พวกเขาแค่ใช้ชีวิตให้สนุกกับสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญอยู่ในทุกๆวัน ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน หรือที่ที่พวกเขาจะไปเล่นกันกับเพื่อนๆ เขา ก็แค่สนุก แค่สุขไปกับสิ่งที่พวกเขาจะต้องเจอไปเรื่อยๆ ผมคิดว่า แค่นี้ ชีวิตเรา ก็สุขได้แล้วล่ะครับผม